เนี่ยเหรอเอาเลยเหรอ
โอเคไหม โอเคปะ
ตัวไหนแต่อันนี้มันไซส์ใหญ่นะ เอาลองดู
เอาตัวไหนวะเนี่ยโอเคปะ ไหนบอกโอเคก่อน เอาตัวไหน ตัวนี้นะ อ่ามีมีชี้ด้วยเว้ยมีชี้ด้วยเอาสีน้ำเงินไม่เอาใช่ไหม
เอาสีไหน สีน้ำเงินเอาวะเนี่ยอันนี้เหรอ
เอาสองตัวเลย
อันนี้เอาไหม เอาสองอันเลย
อืม
ฮะ เอาอีกเหรอ
เอาสองตัวเลย
เอาถือเอา เอาใส่ตะกร้าตะกร้าอยู่ไหน ตะกร้าอยู่ไหนมาใส่ตะกร้า
ไหนตะกร้าอยู่ไหน
นู่นตะกร้าอยู่นู่น
แค่ไหนนี่แค่รถเราอยู่นี่นี่ นี่อ่ะหนูใส่ตะกร้าเร็ว อ่าวางไว้ เอาวางไว้ดิเออเอาวางไว้เลย เอาวางไว้ดิ
เอาหรือไม่เอาเลือกก่อน
เอาตัวไหนดีเอาวางไว้ อ่าเอาตัวนี้ก็วางไว้สิจะได้ไปจ่ายตังค์เร็วๆจ่ายตังค์เอาวางไว้ก่อนวางไว้เร็ว จ่ายตังค์วางไว้วางวางไม่วางไม่ได้นะ โอเคไหมโอเคนะ โอเคโอเควาง โอเคบ๊ายบายวางแล้วบ๊ายบายได้เอ๋ ได้เอ๋อ่าโอเคโอเคนะ
มามาไม่เก็บแล้วให้มา
โอเคนะ
จ่ายตังค์นะ
ไม่เอาจะถือเองอ่าวางวางบ๊ายบายก่อน
เราจะถือเองเหรอเอาไป
บ๊ายบายยิ้มหวานยิ้มหวานแช่ง ยิ้มหวานแช่งกันเลย ยิ้มหวานแช่งยิ้มหวาน ยิ้มหวานเร็ว